สวัสดีค่ะ ส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่าอีเมลที่ใช้ในการส่งเอกสารนะคะ ซึ่งเป็นการตั้งค่าอีเมลของบริษัทของท่านสำหรับในการใช้ในการส่งเอกสารค่ะ ระบบของเรารองรับทั้งระบบอีเมลของ Google Microsoft และอื่นๆ เช่น ระบบเซิร์ฟเวอร์อีเมลของท่านนะคะ เราจะมีวิธีการตั้งค่าอีเมลดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อได้เข้ามาที่โปรแกรม Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตเมนูด้านซ้ายมือค่ะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอหัวข้อตั้งค่าค่ะ แล้วหาหัวข้อที่ชื่อว่า อีเมลที่ใช้ส่งเอกสาร คลิกเข้าไปที่นี่ค่ะ จากนั้นจะพบหน้าสำหรับการตั้งค่าอีเมลที่ใช้ส่งเอกสารนะคะ ทำการเปิดการส่งเอกสารจากอีเมลในองค์กรค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกเลือกผู้บริการอีเมลค่ะ ซึ่งจะมีให้เลือกเป็น Google นะคะ Microsoft แล้วก็ SMTP ค่ะ ส่วนแรกนะคะจะขอเลือกเป็น Google ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่ปุ่ม Sign in with Google ค่ะ คลิกที่นี่เลยค่ะ ต่อมานะคะก็ทำการเลือกบัญชีอีเมลที่ต้องการใช้งานในการส่งเอกสารกับระบบ Leceipt ค่ะ สมมติว่าเลือกตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับสิทธิ์ของระบบ Leceipt นะคะ เราจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งกับ Inbox ของระบบอีเมลของท่านนะคะ ตรงนี้ก็คือเราจะใช้สำหรับในการส่งเอกสาร PDF จากโปรแกรม Leceipt เท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกดำเนินการต่อค่ะ จะสังเกตว่าโปรแกรมจะมีการแจ้งเตือนตั้งค่าสำเร็จนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถเอาอีเมลไปใช้งานได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำการทดสอบอีเมลที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เช่นเราทำการป้อนค่าอีเมลที่เราต้องการส่งค่ะ จากนั้นนะคะใส่หัวข้อค่ะ และทำการใส่ข้อความอีเมลนะคะ และคลิกที่ปุ่มส่งอีเมลค่ะ เมื่อได้ลองเปิดอีเมลปลายทางนะคะ ก็จะพบข้อความที่ทำการส่งมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นั่นหมายความว่าเราตั้งค่าอีเมลของ Google สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการตั้งค่าอีเมลสำหรับผู้ที่ใช้บริการของ Microsoft ค่ะ เราก็เลือกที่ Microsoft นะคะ ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ Sign in with Microsoft ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำการเลือกบัญชี Microsoft ค่ะ ก็คลิกเลือกนะคะ สมมุติว่าคลิกเลือกที่นี่ค่ะ ระบบก็จะขึ้นข้อความเป็นตั้งค่าสำเร็จนะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นการทดสอบอีเมล ก็ทำการใส่อีเมลที่ต้องการทดสอบนะคะ และใส่หัวข้อค่ะ และใส่ข้อความค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มส่งอีเมลนะคะ เมื่อได้เปิดอีเมลปลายทางแล้วก็จะพบข้อความที่ทำการส่งมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ นั่นหมายความว่าเราตั้งค่าอีเมลของ Microsoft สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีที่ใช้ระบบอีเมลอื่นๆนะคะ เช่นเซิร์ฟเวอร์อีเมลของบริษัทท่านนะคะ สามารถเลือกเป็น SMTP ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบการตั้งค่า SMTP ค่ะ ซึ่งมีวิธีการตั้งค่าดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนแรกที่เราทำการกรอกนะคะ ให้ใส่ SMTP host ค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะ จะใช้บริการของ Google ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกเป็น Type of Encryption นะคะ ขึ้นอยู่กับระบบอีเมลของท่านนะคะ แล้วก็เลือกเป็น SMTP port ค่ะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับระบบอีเมลของท่านนะคะ ของ Gmail เขาจะเป็น 465 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เป็นชื่อผู้ส่งเอกสารค่ะ เช่น ตรงนี้คือจะตั้งเป็นชื่อของท่านหรือว่าชื่อบริษัทของท่านก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็น SMTP username ค่ะ แล้วก็ SMTP password นะคะ อันนี้จะเป็นรหัสของอีเมลของท่านนะคะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยก็คลิกที่บันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะขึ้นข้อความตั้งค่าสำเร็จค่ะ ก็จะขึ้นดังรูปนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการทดสอบอีเมลค่ะ ก็ใส่อีเมลปลายทางที่ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะใส่หัวข้อค่ะ และใส่ข้อความนะคะ แล้วก็คลิกที่ส่งอีเมลค่ะ ซึ่งจะพบว่าอีเมลทำการส่งไปยังที่อยู่ปลายทางสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับการนำไปใช้นะคะ เราสามารถใช้อีเมลที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะคะทำการส่งเอกสารไปที่ลูกค้าได้ค่ะ เช่น เราเลือกส่งเอกสารดังรูปนะคะ แล้วคลิกที่อีเมลค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้จะส่งไปที่อีเมลของลูกค้าปลายทางของท่านค่ะ แล้วก็คลิกที่ส่งอีเมลค่ะ จากนั้นนะคะก็จะพบว่าระบบจะขึ้นว่าส่งอีเมลสำเร็จนะคะ ที่อีเมลปลายทางนะคะ ก็จะพบว่าเอกสารนะคะสามารถถูกส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจเกี่ยวกับการตั้งค่าอีเมลที่ใช้ในการส่งเอกสารนะคะ ขอบคุณค่ะ กด Subscribe ได้ที่ FREVATION และสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Leceipt Official Line @Leceipt www.leceipt.com อีเมล support@leceipt.com โทร 082-579-8555